ก็จริงอยู่ว่าตอนพี่แกสวมสตั๊ดเป็นนักเตะต้องยอมรับว่าเสี่ยหมูแกระดับตำนานครับแต่ในสมัยถือกระดานยืนคุมทัพเฮียแกยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ครับล่าสุดกับการตัดสินใจคุมทัพเดอะบลูเวนรูนี่ถึงขั้นถูกแฟนบอลเบอร์มิงแฮมสาปส่งไล่กลับอเมริกาเหมือนหมูเหมือนหมายังไงอย่างนั้นครับก่อนหน้าที่เวนรูนี่จะเข้าคุมเบอร์มิงแฮมอดีตกุนซืออย่างจอห์นยูสเทสเพิ่งพาทัพเดอะบลูชนะมาถึงสองเกมติดก้าวขึ้นสู่พื้นที่เพลย์ออฟแต่เชื่อว่าสาเหตุที่ยูสเทสยังโดนปลดและเลือกที่จะแต่งตั้งเวนรูนี่ก็เพราะว่าผู้บริหารของเบอร์มิงแฮมได้ยื่นเทียบเชิญไปหารูนี่ตั้งแต่ที่ตัวเขายกเลิกสัญญากับ ดี ซี United ในลีกอเมริกาครับดังนั้นการปลดยูสเทสจึงดูตังหงิดตังหงิดใจสำหรับแฟนบอลเบอร์มิงแฮมตั้งแต่แรกครับและความตังหงิดตังหงิดใจของแฟนบอลเบอร์มิงแฮมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับพอหลังจากเข้าคุมทัพเดอะบลูเสี่ยหมูก็พาเบอร์มิงแฮมบุกแพ้มิดเดิลสโบรแต่เกมนี้แฟนบอลอาจจะพอเข้าใจได้ครับเพราะว่าทัพโบโรของไมเคิลคาริกเขาฟอร์มแรงชนะต่อเนื่องกันห้าเกมติดแล้วครับแต่สำหรับในเกมถัดมาที่เบอร์มิงแฮมจะต้องเปิดบ้านเจอกับเฮาส์ซิตี้เกมนี้เสี่ยหมูพาเบอร์มิงแฮมพ่ายเฮาส์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองจากที่เดิมทีโค้ชเก่าโดนปลดก็รู้สึกทำแม่งทำแม่งอยู่แล้วแถมยังโดนรูนี่พาทีมรักเปิดบ้านแพ้คารังซะอีกงานนี้แฟนบอลเบอร์มิงแฮมก็เลยสาปส่งเสี่ยหมูเป็นการใหญ่ครับกลับอเมริกาไปซะไปให้พ้นนี่น่าจะเป็นคำแปลที่สุภาพที่สุดแล้วของแฟนบอลเบอร์มิงแฮมครับและนี่คือเสียงตะโกนอันกึกก้องที่ดังไปทั่วรังเซนต์แอนดรูรังเหย้าของเบอร์มิงแฮมครับแต่ก็เอานะครับใครมันจะไปซวยขนาดที่คุมทีมใหม่แล้วแพ้สามเกมรวดครับเพราะงั้นรูนี่ก็เลยออกสตาร์ทเกมที่สามโดยการพาทัพบลูบุกไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆครับเพราะว่าเบอร์มิงแฮมบุกไปพ่ายเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อสามดูท่าแล้วงานนี้เริ่มจะยับเสียงตะโกนไล่กลับอเมริกาคงดังอีกครั้งแน่ๆครับอยากรู้เหลือเกินว่าหลังจากนี้เวนรูนี่จะแก้สถานการณ์ในเบอร์มิงแฮมอย่างไรหรือว่าบางทีแล้วอดีตแข้งระดับตำนานของทัพปีศาจแดงรายนี้ควรจะเก็บกระเป๋าแล้วก็ย้ายกลับอเมริกาอย่างที่แฟนบอลเบอร์มิงแฮมตะโกนไล่จริงๆครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ